ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับนี่แหละครับคือผลของการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันครับทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ครับต้องแข่ง 5 นัดใน 13 วัน หลังเลื่อนโปรแกรม 2 แมตช์ติดต่อกันแต่ยังดีครับที่ไม่กระทบถึงฟุตบอลถ้วยอย่างทางด้าน ACL เลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านการท่าเรือ FC ครับได้อัปเดตโปรแกรม 5 นัดหลังจากนี้ครับปรากฏว่าต้องแข่งภายใน 13 วันจากเหตุขอเลื่อนการแข่งขันออกไปถึง 2 นัดติดต่อกันโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านสิงห์ชะตาการท่าเรือ FC ครับต้องเลื่อนการแข่งขัน 2 นัดหลังสุดจากสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นภายในทีมทำให้เมื่อต้องรวมกันแล้วเป็น matchday ที่ 24 ครับที่ไทยลีกขยับมาเตะเร็วขึ้นแทนที่ในช่วงของทางด้านฟีฟ่าเดย์ของทางด้านทีมชาติไทยส่งผลให้ทางด้านการท่าเรือ FC ครับต้องลงเล่นถึง 5 นัดภายใน 13 วันแต่ยังดีครับที่ไม่กระทบถึงโปรแกรมทางด้าน AFC Champions League 2022 รอบเพลย์ออฟรอบที่ 3 ครับวันที่ 15 มีนาคมนี้แหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรม 2 นัดของทางด้านการท่าเรือ FC ที่ถูกเลื่อนออกไปคือต้องพบกับทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกของทางด้านช้าง FA คัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายจากเดิมวันที่ 19 มกราคมครับเป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์และจะพบกับทางด้านสุพรรณบุรี FC ในศึกลิเวอร์ลีกจากเดิมวันที่ 23 มกราคมครับเป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับโปรแกรม 5 นัดหลังจากนี้ของการท่าเรือ FC ครับประกอบไปด้วยบุกไปเยือนชลบุรี FC ในศึกลิเวอร์ลีกวันที่ 30 มกราคมเลื่อนมาจาก matchday ที่ 24 ครับบุกไปเยือนทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกของทางด้านช้าง FA คัพวันที่ 2 กุมภาพันธ์เลื่อนมาจากวันที่ 19 มกราคมบุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดในไทยลีกวันที่ 5 กุมภาพันธ์และโปรแกรมปกติครับจะเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี FC ไทยลีกในวันที่ 9 กุมภาพันธ์เลื่อนมาจากวันที่ 23 มกราคมครับก็จะเปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดในไทยลีกวันที่ 11 กุมภาพันธ์แหละครับและอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับขณะที่โปรแกรมของทางด้าน AFC Champions League หรือทางด้าน ACL 2022 รอบเพลย์ออฟรอบที่ 3 ครับการท่าเรือ FC จะมีคิวบุกไปเยือนทางด้านฮุนซานฮุนไดที่ทางด้านเกาหลีใต้ครับในวันที่ 15 มีนาคมนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับต้องระวังกันให้ดีครับกับไอ้พวกแบบนี้ครับเมื่อทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำเตรียมที่จะดำเนินคดีด่วนครับหลังถูกเพจปลอมครับอ้างขายกล่องสุ่มยืนยันชัดเจนครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นแหละครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านประธานของทางด้านการท่าเรือ FC อย่างทางด้านนวลพรำรับซ้ำครับในฐานะประธานสโมสรของการท่าเรือ FC และผู้จัดการของทีมชาติไทยครับเตรียมที่จะดำเนินคดีถึงที่สุดหลังถูกทางด้านเพจปลอมครับอ้างขายกล่องสุ่มยืนยันชัดเจนครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับมิจฉาชีพดังกล่าวครับสร้างแฟนเพจปลอมของทางด้านมาดามแป้งขึ้นมาครับพร้อมกับประกาศขายกล่องสุ่มในราคาของทางด้าน950 บาทก่อนที่ล่าสุดครับทางด้านฝั่งของทางด้านมาดามแป้งตัวจริงครับยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นพร้อมประกาศครับเตรียมที่จะดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุดเลยครับและทั้งนี้ครับเบื้องต้นครับทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณรับซ้ำครับได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยครับและเร่งที่จะติดตามเรื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องติดตามกันได้ดีครับเรื่องแบบนี้ครับไอ้พวกนี้มันหากินกันแบบทางลัดครับมันสมควรที่จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านการท่าเรือ FC กันหน่อยครับเมื่อทางด้านดาบิดโรเชราครับได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวอันยากลำบากของทัพสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านการท่าเรือ FC ครับตกที่อยู่ในสภาวะยากลำบากเลยครับหลังจากตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ภายในทีมถึง 14 คนทำให้การแข่งขันที่จะพบกับทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดในรายการของทางด้านช้างเอบีครับ 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้ายต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนครับและล่าสุดเกมลีกนัดที่ 18 กับชนขอไปครับกับทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับก็ได้ถูกเลื่อนออกไปได้เช่นกันเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านดาบิดโรชิราครับกองหลังวัย 31 ปีครับก็ได้ออกมากล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในทีมนะครับว่าก่อนอื่นผมอยากจะขอขอบคุณแฟนบอลที่แสดงความเป็นห่วงเข้ามาอย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับว่าตอนนี้สโมสรเรากำลังเจอปัญหาโควิด -19 เหมือนกับหลายสโมสรและแน่นอนครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่อย่างโชคดีครับที่ส่วนใหญ่ไม่มีอาการซึ่งถือว่าดีมากเลยครับและอย่างไรก็ตามครับที่ผ่านมาครับเราพยายามดูแลตัวเองเต็มที่เช่นเดียวกับสโมสรครับโดยมีทางด้านคุณแป้งนวลพรรณ ล่ำซำที่คอยกำชับและดูแลพวกเรามาตลอดและในสถานการณ์แบบนี้ครับแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่ผมคิดว่านี่คือเวลาพิสูจน์ว่าเราคือครอบครัวกันและเราจะพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ได้มากที่สุดแหละครับและทั้งนี้ครับการแข่งขันของฟุตบอลช้างเอฟเอคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่าง BG กับการท่าเรือครับจะเปลี่ยนไปแข่งขันวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้เลยครับเวลา 1 ทุ่มตรงณสนาม BG Stadium แหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านพี่บอย ฉัตรชัย บุตรพรหมกันหน่อยครับผู้รักษาประตูของทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดครับเข้ารับอาการผ่าตัด2กล้องเข่าซ้ายที่โรงพยาบาลกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าที่รายการของทางด้าน AFF ครับฉีกขาดครับระหว่างลงสนามช่วยทีมชาติไทยในรายการของทางด้านฟุตบอล AFC Suzuki ครับ 2020 เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านแพทย์ประจำสโมสรของ BG ปทุมยูไนเต็ดและทีมชาติไทยอย่างทางด้านคุณพภพครับได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าหลังจากที่ได้รักษาการลิ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดดำบริเวณเข่าซ้ายจนหายแล้วครับทางด้านฉัตรชัยก็ได้รับอาการผ่าตัดรักษาเอ็นไขว้หน้าเข่าที่ฉีกขาดไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับโดยการผ่าตัดก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเลยครับอย่างไรก็ตามครับการได้ดูแลใกล้ชิดตั้งแต่การทำหน้าที่ในนามทีมชาติทำให้ตรวจพบลิ่มเลือดดำอุดตันที่ขาได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่ทางด้านฉัตรชัยแจ้งว่ามีอาการปวดตึงน่องระหว่างนั่งชมเกมนัดชิงชนะเลิศและสามารถวางแผนการรักษาได้อย่างปลอดภัยเลยครับและหลังจากนี้ครับทางด้านเจ้าบอยฉัตรชัยครับจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูและกายภาพบำบัดหลังการผ่าตัดเป็นเวลาประมาณ 8 เดือนจึงจะพร้อมสำหรับการกลับมาเฝ้าเสาในถิ่น BG Stadium ต่อไปซึ่งบอยฉัตรชัยครับมีประสบการณ์ในการฟื้นฟูจากการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าขวามาก่อนแล้วครับและมีจิตใจที่เข้มแข็งทำให้ทีมแพทย์มั่นใจว่าจะสามารถกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอนแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ